สวัสดีค่ะ อันนี้คือบอร์ดนะ
วันนี้ช่อง KYG Channel มาถ่ายด้วยอีกแล้ว
วันนี้แขกรับเชิญ KYG Channel สินค้าเพิ่งมาถึงนะครับเป็น
สินค้าเพิ่งมาเจอ
deck เซิร์ฟสเก็ตก็คือบอร์ดนั่นเอง
มาแกะกันเลย
อ้าวแกะดูแกะเหมือนพี่เกสสิลูก
อันนี้เขาเรียกว่าแกะดีๆโลกไม่จำใช่ไหมเป็นโน
พี่เกดต้องแกะนี้ก่อน สติ๊กเกอร์
ได้แล้ว
โอ้
เอาออกมาเลย
ของมันใหญ่เลย
ของใหญ่มาก
32 นิ้วก็จะใหญ่
ดึงออกมาแล้ว เด็ก
เหมือนไอ้นี่เลยเดี๋ยว
นี่ไงตรงนี้เขาบอกเขาติดรูมาให้แล้ว
มันเหมือนบอร์ดว่ายน้ำมากดูนะ
นี่ไง
วางบนพื้น
เขาเรียกว่าทรง snapper ครับ
นี่ ข้างใต้เป็นลายไม้ สวยเลย
เป็นลายไม้เขาก็เคลือบแลกเกอร์มานิดนึง
สวยมาก วันนี้ลองไปเล่นดูไหม
ยังรอสติกเกอร์ก่อน
มันจะได้มีสีสัน
ส
Friday Night Funkin'
ี ชมพู
Friday Night Funkin'
Friday Night Girlfriend แล้วก็สีม่วงถือว่าเป็นการแกะกล่องรีวิว
โอ้ อ๋อ อ่า
มันคืออะไร เบาๆนะอย่าให้ขาด
โอ้อะไรเยอะ
มันคือสติกเกอร์ติด deck เซิร์ฟสเก็ตดูนี่ด้านนี้คือรูปนี้รูปอะไร Girlfriend สวยงามเลยนะครับอันนี้จะติดบอร์ด30 นิ้ว โอ้เนซึโกะก็สวยสีม่วงเลยส่วนตัวนี้จะเป็นลายโยนี่ครับ โย
โย จะบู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 เย่
จะเอาไปติด Sway เดี๋ยวเราจะมาติดกันเลยวันนี้เดี๋ยวเราจะมาติดบอร์ดที่มีอยู่ในตอนนี้ก็คือ
ติด
Snapper นะครับ
สเนปเปอร์บอย
อุปกรณ์ที่มีที่ใช้ก็จะมี
บ้า
ตัว deck
สเนปเปอร์
ตัว สติ๊กเกอร์แล้วก็อุปกรณ์เสริมก็คือ
ที่หนีบ
ที่หนีบเราก็วางภาพลงไปก่อนนะครับจะเอา ประมาณไหนนะครับตรงนี้ดีไหม
อันนี้ของเบโนโอเค
เราจะเอาอันนี้ติดไว้ก่อนยึดส่วนนี้ไว้ก่อนนะครับ
ยึดแล้ว
จะแลบลิ้นทำไม
โอเคไปกันเลย
ไว้อย่างนี้
ไปเที่ยวที่นู่นกัน
ใส่เข้าไปจะ
น้องเจ็บมาก
วางไปเลย
เย้
ก็ลูบลงไปเลย
รู้สึกเลย
แล้วก็ดึง แล้วลูบ เอาเป็นโนลูบ
เป็นคนลูกเอง
อย่าให้มีฟองอากาศค่อยๆลูบไป นี่นะครับ ค่อยๆดึง แล้วก็ลูบครับ ลูบมาจากด้านนี้ลูบมา ครับ แล้วก็ลูบ ค่อยๆดึงออกมาแล้วก็ลูบตามมา ใกล้ได้แล้วครับเสร็จแล้วเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยครับ ปุ๊บ อ๋อ
เป็นตึ๊ด
Snapper ลาย ครับอันนี้จะใช้ สีชมพูลายนี้สั่งเป็นพิเศษนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดกันนิดนึง โอเค วางผ้าไป นิดนึง จะไว้ตรงไหน เราก็จะใช้ที่หนีบผ้ามาหนีบไว้เฉพาะตรงนี้ก่อน นะครับ ยึดในส่วนนี้ก่อน เรายึดตรงนี้ไว้ก่อน ต่อไปเราก็จะมาเริ่มจากตรงนี้ ตรงนี้เป็นก่อนแล้วก็แปะไปเลย
กลับบ้านเลย หมดยอด
เริ่มเอามือลูบ ไล่ไปเรื่อยๆครับค่อยๆดึงส่วนข้างล่างออก ลูก เดี๋ยวมันจะไม่สวยนะ ช้าๆดึงช้าๆ ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังต้องเก็บขอบก็จะเป็นลายนี้นะครับ Girlfriend Friday Night Funkin' ทีนี้เราก็จะกดสติ๊กเกอร์ให้มันแน่นๆแล้วก็จะมาตัดตกแต่งขอบ ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ